ประสบการณ์ที่ผมได้เล่าวันนี้นะครับ คือประสบการณ์ลูกเสือ ซึ่งลูกเสือของผมนี่เป็นการพักแรมนะครับผม เราไปดูว่า ซึ่งตอนผมมาถึงโรงเรียนเนี่ยทุกคนก็ต่อแถวกันหมดเลยนะ แต่ว่าตอนนั้นผมมาสาย คือลูกเสือสามัญเนี่ยเขาจะแบ่งหมู่ตามสัตว์ใช่ไหม หมู่ผมคือหมู่กวาง เพื่อนผมหมู่กระทิง แล้วพอทำอะไรกันเสร็จเนี่ย ทุกคนก็จะได้เริ่มเดินทางนะครับ ซึ่งตอนเดินทางมันคือทุ่งนา ทุ่งนาเฉยเลยอะ คือการลูกเสือครั้งเนี้ยนะ คือมันจะมีเก้าด่านนะ ผมจะยกมาแค่ด่านที่ผมชอบ ด่านที่ 1 ด่านนี้ด้วยคุณครูจะให้เรายืนเป็นแถวหน้ากระดานนะครับ แล้วด่านนี้เนี่ยคุณครูก็จะให้เราเอาปากคาบช้อน แล้วครูจะเอาวางไข่ แล้วครูเนี่ยก็จะให้เราเอาช้อนตักไข่ให้ไปถึงคนสุดท้าย แน่นอนครับ คนที่แพ้เต้นแน่นอน ด่านที่ 2 ด่านเนี่ยมันจะมีท่อแล้วก็มียางรถยนต์อยู่นะ ซึ่งมันแคบมาก แล้วคุณครูเนี่ยก็จะให้เรานะครับมุด คุณครูเนี่ยก็จะให้เรามุดออกนะครับ แล้วมันก็มีด่านเสริมด้วยคือด่านปีนเชือก คือมันก็สนุกดีอะ ด่านกัดตัดไปถึงตอนไปโรงเรียน ตอนถึงโรงเรียนนะคุณครูก็จะให้เราทำอาหารนะครับ ซึ่งหมู่ของผมเนี่ยทำอาหารกับไข่เจียว กะเพรา แล้วก็ปีกไก่ทอด ซึ่งพอเราทำหรือกินข้าวอะไรเสร็จแล้วนะคุณครูก็จะให้เรามาแสดงนิทานนะครับ ซึ่งนิทานของหมู่ผมคือราชสีห์กับหนูนั่นเอง แล้วพอแสดงนิทานกันเสร็จเนี่ยครูจะให้เรามากางเต็นท์นะครับ ส่วนพอเรากางเต็นท์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ค่ำพอดีนะครับ มันก็เลยจะมีกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมรอบกองไฟ ซึ่งมันก็จะมีชนเผ่าพื้นเมืองมานะครับ คือชนเผ่าซูลู คือคลิปที่ผมเอามาให้ยกตัวอย่างดูเนี่ย คือสู้โรงเรียนผมไม่ได้นะ โรงเรียนผมเอาถ่านทาทั้งตัวเลย แล้วพอเราทำกิจกรรมแล้วก็แสดงรอบกองไฟเสร็จเนี่ย เราก็ค่อยไปนอนนะครับผม คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม